โอ้ยอันนี้อันนี้สวยอยู่แล้วค่ะ สาหร่ายแผ่นอย่างเงี้ยค่ะเวลาทอดแล้วก็จะเป็นแบบนี้
เอาเหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วเวลาคนซื้อเขาจะเรียกว่าไงอ่ะ
สาหร่ายทอดค่ะ
อ๋อเหรอ
ค่ะสาหร่ายทอด
อุ้ยพูดเพราะจังเลยอ่ะ
ค่ะ
แล้วนี่คือเห็ด
เห็ดเข็มทองค่ะ
อืม วันนี้ป้าทุนดีมารีวิวผักทอด ผักทอดทอดกรอบ ร้านอยู่ข้าง ซี เจ ซี เจ ตรงนี้ถนนอะไรอ่ะหนู
เออ สมบูรณ์กุลครับ
สมบูรณ์กุลเนาะอืม มีหลายอย่างนะคะมีเฟรนช์ฟรายด้วย มี เฟรนช์ฟราย ราดชีสเห็ดเข็มทองแล้วก็มีเมนูตามนี้ค่ะ เอ่อตามสติ๊กเกอร์นี่เจ้าของร้านสู้ตัวจริงไม่ได้นะเดี๋ยวป้าถ่ายหน้าดูให้ดูตัวจริงให้ดู ผักทอด ทอดกรอบมีสองทอดเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตอนนี้กำลังทอดเห็ดเข็มทองค่ะ
ค่ะ
ก่อนทอดเอาไปทำอะไรก่อนนะน้อง
ชุบแป้งทอดค่ะ
อ๋ออันนี้เป็นแป้งทอดกรอบเหรอ
ใช่ค่ะแป้งทอดกรอบ
อืม อย่าบอกยี่ห้อนะเดี๋ยวคนไปเลียนแบบ
อ๋ออันนี้สูตรเองค่ะสูตรทางร้านเองใช่ค่ะ
อ๋อเหรอ
เฟรนช์ฟรายก็มีนะคะโอ้บอกไปแล้ว
เนี่ยวันนี้ป้ามาโชคดีนะทุกทีมี รอคิวอ่ะน้องขายผ่านแอปด้วยไหม
ใช่ค่ะผ่านแอปค่ะ
อืมแอปอะไรมั่ง
มีไลน์แมน Foodpanda แล้วก็ Grab ค่ะ
อ๋อจ้ะ
ใช่ค่ะ
อ่าลูกค้ามาแล้วขายให้สวัสดีค่ะขายมากี่ปีแล้วคะ
อ่าสวัสดี สวัสดี อันนี้ปีแรกค่ะ
ปีแรก
ปีแรกใช่ค่ะแต่ว่าขายขายที่เนี่ยเพิ่งมาแต่ว่าขายอยู่แถวบ้านนะคะสี่แยกห้วย
อ๋อ อ้าวคนแถวนี้เหรอ
ขายมาก่อน ใช่ค่ะ
อืม แล้วขายดีไหม
ขายสี่แยกห้วยขายได้ค่ะขายดี
อืมอืมอืม
แต่ว่า
อืม
เหมือนแบบว่า ไม่มีไม่มีแบบว่าขายออนไลน์อะค่ะขายแบบว่าพวก
อ๋อไม่มี
GrabFood อะไรอย่างเงี้ยค่ะไปไม่ถึง
อืมอืม ค่ะ
ค่ะ ไลน์แมน ไปไม่ถึงก็เลย เห็นว่าตรงนี้ว่างก็เลยเข้ามา
อืมดีจัง แล้วขายยังไงอะคะ อ่าสมมุติว่าสาหร่ายเนี่ย
เออมี ค่ะมีราคาสามสิบสี่สิบค่ะ
อ๋อ
ใช่
คือขายตามราคาแล้วเราชั่งตามน้ำหนักหรือกะกะเอา
ไม่ไม่ไม่ชั่งค่ะก็คือว่ามีจำนวนชิ้นให้อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อจ้ะ
ใช่ค่ะยี่สิบชิ้นสามสิบชิ้นก็ว่ากันไป
โอเคเข้าใจ
ใช่
อร่อยไหมสาหร่ายเนี่ยป้าไม่เคยทาน
ถามว่าอร่อยไหม
มันก็ต้องอร่อยสิเนอะหนูทำอ่ะ
เป็นเป็นเมนูเป็นเป็นเป็นเมนูที่ลูกค้าชอบทานค่ะ
เอาเหรอ
กับเห็ดเข็มทองค่ะของที่ร้านค่ะ
เปิดกี่โมงคะ
เปิดตั้งแต่บ่ายสองค่ะจนถึงสามทุ่มค่ะ
อ่ะหนูบอกเบอร์โทรศัพท์เผื่อลูกค้าโทรมาว่าหนูเปิดหรือไม่
ศูนย์หกหนึ่งเก้าเจ็ดเก้าหกเก้าสามสองค่ะ
ค่ะตรงนี้คือซอยวิทิตวรการห้าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะอยู่ตรงหน้าโอ่งแก้วรีสอร์ทค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เอ่อติดถนนหน้าโอ่งแก้วรีสอร์ทนะคะ
ใช่
ถ้าคุณมาจากศาลากลางเนี่ยขับตรงมาได้เลยทางนี้เรียกว่าจะไปวัดดอนแจง
อยู่ข้างหน้าเลย วัดดอนแจงใช่
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก่อนถึงสะพานยกระดับอะเนาะ
ใช่ค่ะตรงหน้าตลาดกำนันยงก็ได้ค่ะ
ค่ะ อ๋อจ้ะ
ข้างๆซีเจ
ค่ะข้างซีเจค่ะตรงหน้าตลาดกำนันยงนะ
ค่ะ
ตลาดกำนันยงใครๆก็รู้จักอะค่ะ
ใช่ค่ะเป็นตลาดที่กับข้าวหากินแบบอร่อย
กับข้าว อืม
กับข้าวอร่อยตลาดสะอาดนะ
ค่ะ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ
อ่าวันนี้เป็นเจ
เป็นเจอาหารเจทานได้ค่ะ
จะขายถึงวันที่สี่ตุลาเจเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
จ้ะแต่ป้าไม่ไม่ซีเรียสอะเพราะว่าบางมื้อทานเจบางมื้อก็ทานเอาอร่อย
ค่ะ
ค่ะ
ได้ค่ะ
อ่าหนูหยิบให้ป้าเลยเออขายยังไงอะ
แบบนี้ค่ะ
เออ
มีสามสิบสี่สิบ
เอาสามสิบ
ได้ค่ะ
ป้าทุนดี แกมีเรื่องเล่า เรื่องหนักเรื่องเบา แกก็เล่าเล่าไป เรื่องพืชเรื่องผ้า เรื่องผักอาหารจานหลัก แกชอบกินผัก
อย่าลืมนะคะอยากรับประทานของอร่อยในที่แปลกๆอาหารแปลกๆติดตามช่อง
แกก็เล่าเล่าไป ป้าทุนดี
ป้า
แกเที่ยวมาเยอะ
ทุนดี มีเรื่องเยอะค่ะ
แล้วแกก็เปิ
กดไลค์
ดมาเล่าเล่าไป
แชร์ติดตามแล้วก็กระดิ่งให้ป้าด้วยนะ
ดูแล้วกดไลค์
ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
กดแชร์กดกระดิ่งให้ สักหน่อยเป็นไร เพื่อป้าทุนดี ป้าทุนดี แกมีเรื่องเล่า เรื่องหนักเรื่องเบา แกก็เล่าเล่าไป เรื่องพืชเรื่องผ้า เรื่องผักอาหารจานหลัก แกชอบกินผัก
ได้ไหม
แกก็เล่าเล่าไป ป้าทุนดีแกเที่ยวมาเยอะแล้วแกก็เพอ มาเล่าเล่าไป ดูแล้วกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ สักหน่อยเป็นไร เพื่อป้าทุนดี